มา สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเราจะมารีวิวน้อง jbl go สาม ให้ฟังเสียงน้องกัน ดีไซน์น้องตัวนี้ตัวใหม่ล่าสุดคือ ดีไซน์น่ารัก โดดเด่นกระทัดรัดมาก ปุ่มควบคุมอยู่ด้านบนนะ ปุ่มเปิดปิดอยู่ด้านข้างแบบนี้ ตัวนี้ใช้งานเชื่อมต่อบลูทูธไร้สายพกพาสะดวกเนาะ แล้วก็ผ่าน ยู เอส บี เอส ดี card ได้ ตัวนี้เป็นชาร์จแบตเตอรี่แบบนี้นะคะ อยู่ด้านข้างแบบนี้ ที่พื้นด้านล่างก็จะมีกันลื่นให้ด้วย ดีไซน์น่ารักกระทัดรัดมีหูหิ้วให้ด้วย มาเดี๋ยวเรามาลองฟังเสียงน้องกันเลย เริ่มแรกเราก็กดนี่เปิดเครื่องก่อน เปิดเครื่องก่อนเนาะ เปิดเครื่องเรียบร้อยทำเดี๋ยวทำการ connect อ่ะ เดี๋ยวเราเชื่อมต่อผ่านบลูทูธเนาะ เปิดบลูทูธก่อน ตึ้ง เพื่อค้นหาอุปกรณ์ นี่พอเจออุปกรณ์ปุ๊บ กำลังเชื่อมต่ออยู่เนาะ อ่ะ เชื่อมต่อแล้ว มา เดี๋ยวเรามาทดสอบกันเลย มา ถ้าใครที่ชอบฟังเพลงคลาสสิก ฟังเพลงระดับกลางๆอ่ะ ตัวนี้จะเสียงใสแล้วก็ละมุนฟังเพลินมากเลยนะคะ เราจะควบคุมเสียงผ่าน เพิ่มหรือลดผ่านมือถือก็ได้ หรือจะหยุด นี่ควบคุมจากมือถือก็ได้ หรือจะควบคุมจากปุ่มก็ได้นะ นี่กดปุ่มปุ๊บ น้องก็จะเล่นต่อ หรือถ้าจะสต็อป แบบนี้เนาะ ตัวนี้ก็ถ้าระหว่างที่เปิดใช้งานอยู่ ถ้ากดลบเนี่ย กดคลิกลงไปหนึ่งครั้ง มันก็คือการเปลี่ยนโหมดถอยหลัง กดหนึ่งครั้งก็คือเปลี่ยนเปลี่ยนโหมดก็คือเดินหน้า แต่ถ้ากดค้างก็คือเพิ่มเสียง กดค้างลงไปก็คือลดเสียงเนาะ อ่ะ มาฟังเสียงกันโอเค ประมาณนี้เนาะ ตัวนี้ด้วยรูปทรงดีไซน์น่ารักกระทัดรัดแบบนี้คุณภาพเสียง เกินคาดมาก รุ่นนี้กูดค่ะ เยี่ยม <laughs>